เคกดไว้ กดไว้กดไว้
ได้ ได้ได้โอเค
เฮีย
นั่นไง หยุดนิ่งแป๊บหนึ่งไง
กันไม่ติด
อุ้ย
จะพุ่งเข้าไปมันออกข้าง
นั่นแหละ <laughs> ออยที่มึง
โอ้ เสร็จปะ
เออจบ
ลาก่อน
เออ นานอยู่นะเกือบเป็นชั่วโมงเลยนะ
เออ
เป็นชั่วโมงเลยนะ อันนี้
やれぬか。
อ๋อคือตอนที่ว่ามันมันกำลังงาก็คือปาประทัดใส่มัน
ใช่
จบ มึงรู้ป่ะกูเพิ่งรู้ปกติกูเล่นกูหลบอย่างเดียว <laughs> กูหลบอย่างเดียวเอาง่ายๆคือกูชนะบอลตัวเนี้ยไอ้นั่นกูยังเรือเต็มอยู่รู้วะ
โอ้เรียบร้อย
ไอ้เรียกอะไรนะมันเรียกอะไรนะไอ้ยันตัวแทนปะเออยันตัวแทนกูเลือกครบเลยอะกูเลือกเต็มเลยอะ20อะ
อ๋อ
待たせたの。
เออให้ข้ารอนานเลยนะ
だが、こちらの守備も上々じゃ。
แต่ทางฝั่งอะไรฝั่งข้าเองก็ อือ ยืดเยื้อ
อืมยืด
しかし、
เจออีกสองหลอดนะมึง
ถึงอิชิมันจะแก่แล้วแต่ก็ใช่ว่าจะเอาชนะมันได้ง่าย
老いたりとはいえ、あの一心に勝るとは。
โอ้จะตีไงมันเก่งที่หมายอะคือมันเก่งแต่
อืม
New Game Plus ที่กูเจอนี่เป็น New Game Plus 2อะที่กูเจออะ
เยี่ยม
ก็คือตีโคตรแรงอะตีโคตรแรงอะ
さすがはわしのせがれじゃの。
สมแล้วที่เป็นลูกข้า เหรอ
ครับ ลูกค้าครับ
これですべて我が手の中よ。
และแล้วทุกอย่างก็ตกอยู่ในมือข้าใช่เหร้อ
เย เว ยูมูจู
芦名も
ทั้งอาชนะ
ナイフ殿も
ทั้งองค์บุตรแห่งเซียวหวัน
この国ごと
ไปได้มาตั้งแต่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ
คือมันก็ไม่ได้ให้มันก็ไม่ได้รับยอมรับไม่ใช่เหรอ
食ろうてくれるわ。
อืม
我、臼井右近左衛。
นี่ไงนี่ไง
เรือสองหลอดกูเหลือแค่เนี้ย
นี่ไง
เรือสองหลอดเหลือแค่เนี้ย
อืม เอ่อ
โย่
なぜ
ทำไมเจ้าถึง
お前が。
โอ้ไม่ใช่ดิใครวะ
อสุรา
ใครวะ เออมิดะที่อะไรเลือดมึงสองหลอดเลยนะ
เออ
แต่จริงจะเล่น save นี้ก็ได้นะแต่มันจะเป็น New Game Plus 1อ่ะ
ใช่
นี่ที่มึงเลือกก็จะเอาจะเล่นต่อแต่มันก็อยู่ที่มึง
แล้วมันดูออกได้ไงว่ากลายเป็นอสุราแล้วอะ
นั่นน่ะสิ
รูป
อ๋อเป็นไฟแล้วไง
รูปร่างก็ไม่ได้เปลี่ยนอ๋อ
อ๋อ ไฟไง
เห็นเป็นไฟเลยบอกว่ากลายเป็นอสุราแล้ว
เออมันเป็นไปได้ไงวะ
เนี่ยหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยปะ
นั่นเด็
อืม
ดาบแพง ซื้อมาแพง
เหี้ย เนี่ย
ดาบคุณอะซื้อมาแพง
แค่ที่แขนมันเป็นไฟแต่ว่ารูปร่างหน้าตาเราก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะ
นั่นดิอันนี้ไม่เพราะอะไรกัน
เออ
兵士、
เดี๋ยว
ทหารและชาวบ้านหลายพันล้มตาย
民草合わせて死者数千。
กูไม่รู้น่าจะเกินหลายพันแล้วมึงก็ทิ้งคอมันรู้กี่ตัวแล้ว
เออ
生き残りは
จนเหลือรอดอยู่
แต่ฟันเข้าแรง
ほとんど
เพียง
อยู่นะแต่
なし。
ไม่กี่ชีวิต
ที่เจออะ แต่ที่เห็นคือฟันเข้าตุ่มฟันเข้าแรงอยู่
芦名は
คือมันก็จะทำให้มันแฟร์กับระดับ
戦国最も悲惨な殺戮の舞台となり、
ความยากตอนต้นเกมอะนะ ไอ้กลางเกมอะ ปลายเกมเดี๋ยวไม่ใช่กลาง
อ๋อ อ๋อ
その地には
คือมันก็ไม่ใช่ว่าแบบจะให้แบบว่าอะไรนะมึงเจอแบบว่ามึงจะจบมึงเจอแบบว่าอะไรนะมึงเจอไอ้เนี่ยเป็นลานมอสแต่มันจะอึดแบบอึดพ่อตายก็ไม่ใช่อ่ะ
後々まで鬼が潜んだという。
อีเหี้ย
แต่ speedrun ก็เล่นจบ10 นาทีนะอสุร่า
เรียบร้อยอซูล่า
อันนี้จะ backup ไปก็ได้นะแต่มึง <laughs>
ได้เบย
เพื่อความชัวร์ backup ไอ้ซ้ำแต่ย้ายที่อยู่แรงเป็นคนละที่อ่ะ
อ๋อ
อ่ะเราครับจอดู stream ก่อนตอนเนี้ย
อันนี้อย่ากดเริ่มใช่ไหม
อันเนี้ย ปฏิเสธไปก่อน
เออ เพราะถ้าเกิดเรากดเริ่มมันก็ไปเลยไง
ใช่ไปเลยแต่มันก็ backup ไปก่อน
เออต้องแบ็ค
คือรู้แหละมันเล่นต่อไม่ได้แล้วอะตอนเนี้ย
อัพก่อน เอ้า
คือมันจบแล้วไง
นี่ไม่กดปฏิเสธแล้วนี่มาโผล่นี่อีกอะ
ก็คือมันเกิดนี่ไง อ่ะแล้วผมเอาเป็นอาซูล่าแล้วดาบที่กูได้เมื่อกี้คืออันนั้นอยู่ไหน
เออ
อ๋อเนี่ยชุด
อ๋อเนี่ยชุด ปลดล็อกศึกต่อเนื่องในความทรงจำ
อันนี้คือถ้าแบบมันจะสู้แล้วได้ท่าหลับแต่มันไม่มี achievement นะ
ใช่
ซึ่งมันยากกว่าเดิมอีกนะ
อ่ะอันนี้ก็ออกจากเกมมาก่อน
ลองพับเออลองออกมาดู
ใช่ เว็บ
ค่าเสื้อกี่บาทเนี่ยเอออย่างน้อยก็ชนะแล้วนะ
เอออยู่ก็ชนะ
คือประทัดแม่งกูเห็นแล้วแม่งพอสงักปุ๊บแม่งตีเข้าพูดแรกกัน
<laughs>
<laughs> ทำไม speedrun เขาจบ10 นาที19 นาทีเมื่อเกม
นั่นน่ะดิ
19 นาทีพวกเราทำอะไรอยู่วะในเกม
อ่ะมากูขอ กดปิดกันแล้วกัน ทุกคนผ่านแล้วนะครับแล้วค่อยเจอกันในไลฟ์คืนนี้
เออ แต่ประเด็นเสียมันก็ไม่ติดไม่เป็นไร
ใช่